วันนี้ไปพูดกันเลยนะครับ
อืมอืม
ตอนละเดี๋ยวผมไล่ไทม์ไลน์ของตูเนสกับ
ครับ
BG กันหน่อย
อ่า อ่าอ่า
คือก่อนจะเปิดตัวเนี่ย
อืม
หลังจากที่ BG เปิดตัวสารัชไปเมื่อวานที่ผ่านมา
ครับ
ก็คือฮาแล้วนะนง
อืมอืมอืม
โอ้โหคือแบบคอมเมนต์ต่างๆรวมถึงยอดไลค์ทั้งไลฟ์สดทั้งไลฟ์ข่าวเนี่ยเพียบเลยนะครับ
ครับ อืม อืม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 เทียบ ได้
แล้ววันนี้เนี่ยในช่วงตอนเช้าๆ BG เขาปล่อยคลิปมาคลิปหนึ่ง
อืม อ่ะ
เป็นคลิปแบบว่ารอติดตาม 5:30
เขาปล่อยเอง
ปล่อยเองเลย
อ่า
จะมีนักเตะใหม่มา
อ่า
ตอนแรกผมเดาว่าน่าจะเป็นแบบคลิปทำมาเล่นๆเพื่อแบบว่าอาจจะเป็นสารัชอยู่เย็นอาจจะเป็นคลิปอีกหนึ่งครั้ง
อ่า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  อ่า
แต่ไม่ใช่ไปถามเข้ามา
อืม
ปรากฏว่ามีนักเตะใหม่
เหรอ
ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นใครตอนนั้น
ครับ
แล้วก็ไล่ไทม์ไลน์จากนั้นมาเรื่อยๆก็มีข่าวว่าคนนู้นคนนี้ดีโอโก้บ้าง
อืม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 
ตูนเนสบ้าง
อืมอืม
แล้วก็ล่าสุดนะครับ 5:30 ที่ผ่านมา
ครับ
คือเขาเปิดคลิปมาเนี่ยคนที่ใส่เสื้อฮู้ดสีดำอ่ะ
อืม
จริงๆอ่ะในนั้นเขาเป็นแก๊ก คนที่ฉัตรชัยไปทักเนี่ยไม่ใช่ตูเนส
อ๋อ อ้าวเหรอ
แต่เป็นสุรชาติสาลีพิมพ์ แต่งตัวเหมือนแบบจะมาทำอะไรใน
<laughs> หลอก หลอกหลอกหน้าดูเลยว่าเนอะ
BG สักอย่าง
อ่า
และตูเนสเนี่ยแอบอยู่ตามซอกแล้วก็ออกมาเปิดตัวไอตูเนส
อ๋อ เออ เหรอ
บีจี ปทุมยูไนเต็ด นี่ต้องบอกเท่มากดูภาพเปิดตัวหน่อยครับวันนี้เปิดตัวเรียบร้อยสำหรับ
อืม
BG กับตูเนสก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์แฟนบอลเพราะตูเนสเนี่ยตั้งแต่แยกทางกับบุรีรัมย์มีข่าวว่าจะกลับสเปน
ใช่
ได้ยินไหมนง
ก็มีแต่ว่าขณะเดียวกันมันก็มีกระแสสวนออกมาว่าเขายังไม่ต้องการที่จะกลับบ้านและต้องการเล่นอยู่ในอาเซียนเอเชียอะไรลักษณะนี้และที่สำคัญก็คือว่ามีหลายทีมเนี่ยต้องการตัวเขาเนื่องจากว่าเขาเป็นโควต้าของเอเชีย
ใช่ ใช่คือเขาเนี่ยมีแบบนอกจากเวเนซุเอลาสเปนแล้วมีซีเรียอีกใช่ป่ะล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาในโควต้าเอเชียได้นะครับและคือตั้งแต่บทสัมภาษณ์ที่ตูเนสออกมาเผยผ่านสื่อสเปนแล้วว่าเขาจะอยู่อาเซียนต่อ
อืม ซีเรียนะ มีซีเรียครับ อืม ครับ อืมอืม
แค่บอกว่าอยู่อาเซียนต่อตัดทุก choice เลยก็คือไทยลีกนี่แหละเพราะว่าตอนนี้ไม่มีลีกไหนในอาเซียนเขาเปิดตลาดนักเตะ
ถูก ใช่
มีที่เมืองไทยที่เดียว
<laughs>
ลุ้นกันแค่ว่าตูเนสอยู่ทีมไหน
ถูกดักง่ายนิดเดียวบางคนก็บอกว่าเฮ้ยจะไปอยู่โน่นอยู่นี่เขาบอกแล้วเมืองไทยที่เดียว
ที่เปิดตลาด
<laughs> เพราะมันมีตลาดเปิดอยู่ตรงนี้เพราะเราเปิดสามช่วง
ส่วนที่อื่นเนี่ยเขาต้องรอ
เหรอใช่
อย่างกับยุโรปกว่าจะได้เล่นบอลก็อีกประมาณ
อ่าอ่าอ่า
3-4 เดือน
ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะมีทีมเล่นหรือเปล่า
อืม
แล้วก็นี่นะครับวันนี้ก็เปิดตัวกับ BG คำพูดของตูเนสเดี๋ยวผมพูดให้ฟังเขาได้บอกว่าเขามาที่นี่เนี่ยเพื่อจะมาคว้าแชมป์ไทยลีกเลยนะครับ
อ่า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  โห
นี่เขาบอกถึงเคยเจอ BG เขาบอกว่า เจอ BG ทีไรเนี่ยตอนสมัยอยู่บุรีรัมย์รู้สึกว่าทีมนี้เนี่ยเขาชนะยากมากๆรู้สึกประทับใจ
อืม ครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแล้วก็
อืม
BG เป็นทีมแข็งแกร่ง
อืม
มาที่นี่เพื่อจะพาทีมประสบความสำเร็จและพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้
อืม อืม
แล้วมีหลายคนถามว่าตูเนสประสบความสำเร็จ12แชมป์กับบุรีรัมย์ในเมืองไทย
อืม อืม
จะมีแรงฮึดหรือแรงกระหายในการคว้าแชมป์อีกหรือเปล่า
อ่า
ตูเนสตอบแล้วบอกว่าเขามีความกระหายที่จะคว้าแชมป์ตลอดเพราะฉะนั้นมา
อืม
BG เนี่ยไม่ได้มาโกยเงิน
อืม
มาเต็มที่
อืม
และจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขา พร้อม ทำทุกอย่างเพื่อพา BG เป็นแชมป์
อืม
แล้วก็หวังว่าเมื่อโรคโควิดหมดไปเนี่ยจะเจอกันที่สนามโอ้โห
ไม่เรื่องโควิดไปแต่จริงๆก็ไม่นานแล้วล่ะเพราะว่าล่าสุดในสบคอะไรก็ไอ้อะไรเนี่ยเขาบอกว่าวันเดี๋ยวก็จะประชุมกันแล้วคิดว่าวันที่1
ใช่
มิถุนาก็อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็อาจจะมีการซ้อมได้แต่ว่าซ้อมอาจจะซ้อมแบบแยกกลุ่มเพราะว่าเรื่องตอนนี้โควิดมันก็เริ่มดีขึ้น
ครับ ใช่
คือดีขึ้นไม่ใช่ว่า <laughs> นั่นนะก็คือลดลง
ลดลง
ลดลงนะครับ
ตอนนี้ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวจะกลับมาซ้อมได้เต็มรูปแบบก็คือต้นเดือนมิถุนายนที่จะคลายล็อก
ใช่ใช่โอกาสตอนนี้นะ ว่าจะเริ่มกันยังไงแล้วก็
ณนงเซอร์ไพรส์ไหมตูเนสซบบีจีตอนแรกเขาอยู่บุรีรัมย์แล้วเขามีสิทธิ์กลับสเปนแล้วคือแล้วแบบมันมีข่าวมาว่าเขาจะกลับสเปนจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ ตอนแรกผมคิดนะผมคิดเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาหายไปกับบุรีรัมย์ช่วงหนึ่งถูกไหม
ใช่
เขากลับไปนะ
กลับไป6 เดือน
เขากลับไปตรงนั้นผมก็ยังนึกในใจว่าเขาน่าจะมีทีมสักทีมหนึ่งเล่นอยู่หรืออาจจะมีทีมที่ติดต่อไว้แล้วหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าสัญญาที่ออกจากบุรีรัมย์น่ะมันค่อนข้างง่าย
ติดต่อไปแล้ว ครับ
หรือว่าคือยกเลิกสัญญาเนี่ยอะไรเนี่ยมันง่ายนะก็คิดว่าเขาคงไปก็คงจะคุยกับคุณทางคุณเดวิดหรือคุณอะไรเรียบร้อยแล้วก็คงจะไปแต่พออีกช่วงหนึ่ง2-3
ใช่ ครับ
วันต่อมามีข่าวที่เขาบอกว่า เขาอยากจะเล่นในอาเขายังไม่ไปไหนแล้วมีนักข่าวบอกว่าเดี๋ยวก็มาลงในเมืองหลวงนั่งเครื่องบินอะไรอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเยอะแยะกันมากมาย
อ๋อมีข่าวออกมา
เออ อ่า
บอกว่าเดี๋ยวตูเนสจะมากรุงเทพ
ใช่
ซึ่งมาจริง
มาจริงและ
แล้วไม่ได้กลับสเปนด้วยมาอยู่แต่ไม่ได้เป็นปริมณฑลไม่ใช่กรุงเทพจ๋า
เออ ไม่ อ่าไม่ใช่เขาบอกมาเมืองหลวงเนี่ยมาแน่นอน
มาเมืองหลวง
แล้วก็มาต่อเครื่องบินเพื่อจะไปกลับบ้าน <laughs> กันนั้นก็อีกกันแต่จริงๆที่เขาออกมาจริงๆก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ไปซึ่งพอถึงตรงนั้นปั๊บก็ทำให้ผมมองจริงๆผมมองไปที่ไหนรู้ป่ะผมมองไปที่ท่าเรือ
สุดท้ายไม่ได้ขึ้นเครื่อง ที่ไหน ใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกผมมองท่าเรือนะนง
เพราะว่าศักยภาพของท่าเรือกับตูเนสมันน่าจะตอบโจทย์กันได้
เหมาะกันเลย
เหมาะกันเลยเพราะว่า ก็ท่าเรือจะมีตัวดีๆก็เถอะนะแต่ว่าถ้าเอาตูเยสเข้าไปเนี่ยมันตอบโจทย์ได้หมดเลยวันหลังนี่จะปึ๊กเลยหน้าคุณจะดีเลยนะฮะแต่บีจีเนี่ยผมแทบไม่มอง
ใช่ อ่า อ่า อ่า
อ่า
บีจีนะนงก่อนจะมีข่าวตูเนสเป็นทีมที่เสียเพียงแค่1ประตู
อืม ถูก
ในการเล่น4นัดในศึกไทยลีก
อ่า
เกมรับปึก
เปิกใช่
อิฟันฟันดี้
อืม
วิกเตอร์คาเดโซสุนภัทรกิ่งแก้วทศพรชูชน
ใช่ อืม อืม
เนี่ยมันก็เลยแบบโห จะเสริมไปเหรอเพราะว่า
ใช่ใช่
มันก็มีวิกเตอร์อยู่แล้วแต่ปรากฏว่าผมก็เห็นข่าวออกมาแล้วก็มีการคุยกับโค้ชโอ่งก็บอกว่า
ถูก อืม อืม
คือได้ตูเนสมาเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
คือเกมรับเนี่ยแน่นแน่นอนใครจะไปจ่อนะนงตูเนสคู่คาโดโซและมีฟานฟันดี้อีก
ใช่
3เซนเตอร์สูงเกือบ190ทุกคน
อืม อืม ก็มีคนถามผมนะว่าการที่ทาง บีจีเปิดตัวตูเนสจะได้แชมป์เลยหรือเปล่าผมบอกว่าคุณจะสรุปตอนนี้ไม่ได้แต่ความได้เปรียบสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะวันนี้ก็คือว่าช่วงเวลามิถุนากรกฎาสิงหา
ครับ
คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ถือว่า บีจีได้เปรียบเพราะว่ามีเวลาในการปรับทีม
อ่า ใช่แล้วเขาเปิดแล้วเปิดก่อนเลยเขาเปิดตัวเลย
อันนี้เดียว เขาเปิดก่อนเลยแล้วก็ได้ตัวก่อนเลยตรงนี้แหละเป็นจุดแรกที่ถ้าสมมติให้มองตรงนั้นไปผมก็มองว่าช่วงของเวลาอาจจะช่วยเขาได้
ครับ อ่า
แต่ถ้ามาช่วงที่แบบก้ำกึ่งหรืออะไรเนี่ยผมว่าก็ตอบยาก
อืม
นะแต่ว่าพอมีเวลาปั๊บเนี่ยทั้งสารัชอยู่เย็นที่ย้ายไปทั้ง ตูเยสที่ย้ายไปแล้วก็ตัวที่เหลืออยู่เนี่ย
ครับ
กับช่วง3 เดือน นั่นน่าจะมีโอกาส
ใช่
ที่จะลงตัวได้แต่ว่าจะตอบว่าแชมป์ไม่แชมป์ผมยังบอกไม่ได้
มันยังอีกไกลนะ
ยังอีกไกลแล้วก็บางทีตัวไม่มาทั้งหมดก็ไม่ใช่ไปตอบโจทย์ได้เลยคนที่ปวดหัวที่สุดตอนนี้คุณรู้ป่ะใคร
โค้ชโอ่งไง
ทุก โค้ชโอ่งนะวันนี้มีความเครียดไม่แพ้กับคนที่เราจะคุยคนต่อไป
เสื้อเด็ด
เสด็จคือณวันนี้สโมสร
อ่า
ซื้อผักซื้อผลไม้ซื้ออะไรที่เกรด A เกรด A เกรด A หมดเลยแล้วก็บอกว่าคุณปรุงให้มันออกมาให้ดีที่สุดนะ
ใช่ใช่
ผมมีเวลาให้คุณ3 เดือนในการคุณคิดสูตรต่างๆที่จะเอามาเพื่อที่จะเอาไปขายให้กับแฟนฟุตบอลที่เป็นสมาชิกของเราว่าถ้าเขาได้ลิ้มรสแล้วมันจะอร่อยแล้วก็อาหารก็จะติดในร้านเลยก็จะเป็นตัวที่ชูเลยนั่นหมายถึงว่าเป็นแชมป์
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่ายอดขายจะดีเลย
ยอดขายอย่างนี้คุณจะทำได้หรือเปล่าตอนนี้ปวดหัวยิ่งกว่าเชฟอีก
โค้ชโอ่งนี่โทรไปไม่รับเลยนะช่วงกลางวัน
ตอนนี้รับไม่ได้ตอนนี้จริงๆวันนี้นะที่เราจริงๆเรามีโอกาสที่จะคุยกับเขานะแต่ว่าเราดูแล้วเนี่ยตอนนี้มันยังยุ่งอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเอาไว้วันหลัง
เออเออ ใช่ ให้มันสถานการณ์มันปกติ
บรรยากาศดีๆสถานการณ์ดีๆณวันนี้ทุกคนก็มองไปที่นั่น
ครับผม
นะแต่ว่าเราก็เลยเปลี่ยนไปที่ท่าเรือเพราะณวันนี้ big name
ก็มาแล้ว
ตอนนี้กลายเป็นว่าใครมีเอาแฟนรายการบอกผมมาดิใครคือ big name ตอนนี้อ่ะ
บีจี การท่าเรือ นะสองทีมเพราะว่าเสริมดี
แล้ว
แบงคอกอีกทีม
บียูอ่ะคุณไม่มาพูดตรงนี้นะ
ครับผม
แล้วบุรีรัมย์เขาเคยเป็นเบอร์หนึ่งมา
อ่า
ตอนนี้เขาอยู่ไหนถ้าคุณไม่พูดอ่ะ
ก็เดี๋ยวต้องกลับมาเหมือนกัน
นะถูกต้องถูกต้องผมต้องบอกว่าวันนี้มันกลายเป็นว่าการต่อสู้ที่มันสนุกผมเขียนหนังสือผมบอกว่าวันนี้ ฟุตบอลไทยลีกเนี่ยเสียดายที่ว่า มันไปเขาเรียกว่ามันหยุดไปช่วงหนึ่งใช่ไหมมันนานไปหน่อยนึงนะแต่ว่าขณะเดียวกันมันก็จะมีความสนุกตรงที่ว่าพอวันที่12เริ่มต้นปั๊บเนี่ย
มันนานไปหน่อยใช่ป่ะ ครับ อืม
ความมันจะเริ่มต้นตรงที่ว่าทุกทีมที่เป็นหัวหัวเนี่ยจะลุ้นกันแล้วเพราะเป้าหมายแรกที่ลงทุนนะวันนี้ก็คือต้องไปถ้วย
ใช่ ACL
ACL แล้ว ACL ก็จะมีโจทย์ให้คุณก็คือ11นัดที่เหลือที่คุณจะต้องตอบให้ได้ว่าในเลขแรกคุณอยู่ที่1ที่2ที่3ที่ 4หลังจากนั้น
โอ้โหใช่ ครับ อ่า
ถ้าทีมไหนที่มันลงทุนแล้วมันไม่ได้นะ บาแตกนะผมถึงบอกว่ามันสนุกไงน่า
ใช่
สนใจ
น่าดูแล้วคือได้ตูเนสมาสำหรับ BG เนี่ย
ครับ
เปิดฤดูกาลมาอีกครั้งวันที่12กันยาเจอทีมเก่าเลยนะนง
คือ
BG เจอบุรีรัมย์
บีเจอกันในสภาพที่ก็ต้องรอดูว่าตัวเยอะแต่ก็ฟิตอยู่แล้ว3 เดือนนะก็พร้อมอยู่แต่ว่าทีมเวิร์กอ่ะจะได้หรือเปล่าใช่ไหมเกมซ้อมกับเกมแข่งขันมันจะไม่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่
โอ้ผมว่าพร้อมแล้วตอนนั้นน่ะ ครับ ใช่
บีจี จะได้จากตัวเยสก็คือว่า รู้ไส้รู้พุงกับ นักเตะของบุรีรัมย์บางคนสมมติแดนหน้าเคยซ้อมกันมาเคยอะไรกันคือไม่เคยเล่นกันจริงแต่ว่าเคยซ้อมกันมา
อ่า อืม อืม
รู้ว่าสมมติตัวเยสเป็นกองหลังใช่ไหมรู้ว่ากองหน้าเวลาซ้อมเนี่ยพวกเนี้ย
สุภโชคสุพนัทจะเล่นไง
จะเล่นยังไงไอ้ตรงเนี้ยจะ
อืม
มีประโยชน์ตรงนี้แต่ขณะเดียวกันก็ต้องดูภาพรวมอีกทีหนึ่ง
ครับ แล้วมีรายงานมาว่าตอนนี้ BG เนี่ยเกมรับปึกแล้วเกมรับกองกลางนี่ปึกเกมรับมีคาโดโซนี่คือก็แบบเบอร์ต้นๆของไทยลีกตูเนสดีกรีทีมชาติเวเนปิดเมสซี่มาแล้ว
ครับ ครับ
กองกลางนี่3นักเตะทีมชาติไทยสุปัญญาธิติพันธ์สารัตน์
โอ้ยมีคนโพสต์บอกว่าถ้าใครจะผ่าน3คนนี้ผมบอกว่าคุณระวังนะ3คนนี้มันเป็นนักบอลไทยนะ คุณไปเจอฝรั่งเจออะไรเนี่ยคุณก็ไปไม่เป็นนะในบางเกมอ่ะแต่ว่าความเข้าขามี
เหลือกองหน้าตอนนี้สุรชาติทาเดลี่นอชารุนอาจจะยังไม่ big name สักเท่าไหร่ เขาบอกว่าเดี๋ยวมีมาอีก
ฮะ
สำหรับ BG ตำแหน่งกองหน้า
ไม่ใช่เดียโก้เหรอ
มีข่าวกับเดียโก้อะ ถ้าเดียโก้มาอีกนี่ BG จะเป็นทีมแบบไหนนะนงพูดแบบสมมุติดู
เอาเป็นแชมป์ไปเลยครับ
แชมป์เลยเหรอ
เพราะมันลงตัวหมดแล้วนี่ถูกไหม
เดียโก้คู่สุรชาติสารีพิมพ์
เดียวโก้มาเล่นคนเดียวก็ได้แล้วกลางสัก4ตัวเอ้ยกลาง4ตัวหลัง5ตัวไปเลยก็ได้ประตูตัวนึงอ่ะจบ
อ่ะโอ้โหคือมองตรงไหนคือใช่
คือมันลงตัวไง มันลงตัวตรงที่ว่ากลางเนี่ยมันค่อนข้างแน่นแต่ถามว่าได้สารัตไปก็ต้องรอดูอีกทีเนี่ยว่าเล่นได้ไหมแต่เพียงแต่ว่าเคยเล่นกันมากับนักบอลไทยแค่นั้นเองนะครับถ้ามีเดโก้หลังค่อนข้างจะ
อ่า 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 ครับ ตูเนสคาโดโซ
มัน เพราะว่าที่ผ่านมาแม้แต่ไม่มีพวกนี้เขายังเสียแค่
ประตูเดียว
ประตูเดียวซึ่งมันตอบโจทย์ของเขาได้หมดเลย
อ่า อ่า
ว่าเอาแชมป์ไปเลยถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
ผมคิดว่าคือไป AFC Champions League อ่ะ ทาง BG อ่ะไม่ได้หวังแค่จะไปรอบเพลย์ออฟเลยนงที่เขาเสริมเนี่ยคือเขาหวังจบที่1ที่2เพื่อไปรอบแบ่งกลุ่มเลยนะ
ถูก แต่ว่าเดียวก็จะมาเหรอ
ก็มีซีด
เฮ้ยจริงดิ
ก็เดียโก้สัญญาจะหมดกับยาโฮยังไม่มีข่าวต่อสัญญาเนี่ย
เหรอ
แต่แค่ตอนนี้เนี่ยการซื้อขายมันลำบากเพราะเดียโก้ยังมาเมืองไทยไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติโอ้ต้องฉีกสัญญาหน่อยนะเพราะที่โน่นมันยังไม่ถึงเวลานี้ใช่ไหมยังไม่ถึงเอ้ยได้
แล้ว
เราได้
เราได้คือเราไปซื้อมาได้แต่อยู่ที่ยาโฮจะปล่อยหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดยังไม่ต่อสัญญาแบบนี้ ก็อาจจะมีการคุยกันแล้ว
ถ้าสมมุติ บีจี เป็นอย่างนี้จริงๆนะ
อ่ะ
บีจี <laughs> ก็สบายเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นได้แชมป์แน่คุณเชื่อผม
นะ โอ้น่าดูดีเอโก้คู่สุรชาติกลาง3คนทิติพันธ์สารัตสุมัญญา
ไอ้พวกนี้มันเล่นกันคือแบบทีมชาติมันเล่นกันอยู่แล้วสบาย
เซนเตอร์3 คนสูงเกือบ190หมดมี190กว่าด้วยคาโดโซตูเนสฟันดี้
ถูก ถูก
ประตูฉัตรชัยบุตรพรหมฝันดีเลย
ฝันดีเลยนะ <laughs> ไม่ต้องฝัน โอ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆก็เอาแชมป์ไปเลยแต่จะได้จริงหรือเปล่าใช่ไหมแล้วถามว่าศักยภาพของ
ใช่
BG ซื้อได้ไหมซื้อได้
ซื้อได้โอ้โห
เพราะว่า เยอะ
คือ BG อ่ะคือธุรกิจของ BG นี่คือส่งไปทั่วโลกนะที่เขาผลิตแก้วอะไรต่างๆขวดอะไรต่างๆส่งไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นตอนนี้แฟนบอล
มันเยอะ ถูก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 
BG น่าจะมีความสุขมากที่สุดในไทยลีกว่าไหมนั่นอง
มีความสุขแต่ผมว่าสู้ท่าเรือไม่ได้
ถ้าเลยความสุขเหรอ
ตอนนี้เขาคือตอนนี้ซื้อไปในตำแหน่งที่เหมือนกับซื้อไปไม่ให้เสียประตู
อืม
แต่ไม่ได้ซื้อไปในตำแหน่งที่ยิงประตูถูกไหมคุณเข้าใจผมไหม
อ่า อ่า
แต่ว่าท่าเรือเนี่ยกลายเป็นทีมที่หลังมันก็มีหน้ามันก็มีเฮอร์เบอร์ตี้ที่มันดึงไปอะไรลักษณะเนี้ยไอ้ตรงนี้มากกว่านะฮะแต่ถ้าสมมติว่า
อ่าหลังดีแล้ว อ่า ครับผม อืม
BG ต้องการที่จะเริ่มต้นแบบง่ายๆก็หมายถึงว่า
ครับ
จากรับไปสู่รุกที่ดีก็คือมีกองหลังกองกลางที่ค่อนข้างแน่นหน้าก็ไม่แทบจะไม่มีปัญหา
อ่า มูรินโญ่สไตล์
ถูก
ใช่ไหม
ก็เรียกว่าเงี้ยฟุตบอลมันก็แล้วแต่สไตล์แต่ว่า
อืม
ณวันนี้ถ้าให้ผมมองที่ความลงตัว
อ่า
BG หวือหวาในช่วงวันสองวันแค่นี้เองแต่ท่าเรือนี่หวือหวามาตลอด
อ่า อ่า
เฮอร์เบอร์ตี้ตั้งแต่นี้มา หลายๆคนอดิศรพรหมรัตน์ก็ที่ไปก็
ครับ
อย่างที่เดี๋ยวก็ต้องคุยกับโค้ชว่าจะได้ลงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าด้วยนะครับ
อ่า อ่ะก็จบแล้วเรื่องของตูเน